ลุ่มน้ำนัมมทา จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา บทที่ ยี่สิบแปด ประทีปภายใน การก่อสร้างบริเวณพระพุทธบาทคงดำเนินต่อไป ในระยะนี้จะเห็นปราการเจ็ดชั้นสำเร็จเป็นเขาขึ้นมาแล้ว กล่าวคือถัดจากมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทออกไปจะมีปราการชั้นในสามชั้นสร้างไว้ห่างกัน ประมาณชั่วสามเลทุบาทมีทางตัดตรงจากกำแพงหนึ่งเข้าสู่อีกกำแพงหนึ่งระยะที่เว้นห่างนั้นสำหรับปลูกต้นไม้ทำป่าจำลอง เขาจำลองตามควรแก่เหตุบางชั้นก็ไม่มีเขาไม่มีป่าเลยมีแต่ไม้ดอกและไม้พุ่มและหญ้าเขียวเป็นสนามน่าชมเมื่อพ้นปราการชั้นในแล้วจะมีปราการใหญ่พิเศษกั้นเป็นปราการสำหรับแบ่งเขตชั้นนอกกับชั้นใน คือถัดจากปราการแบ่งเขตนั้นออกมาจะมีปราการชั้นนอกอีกสามชั้น ปราการแต่ละชั้นสร้างเป็นระเบียบมีหลังคามุงด้านหนึ่งก่ออิฐถือปูนตัน เพื่อประดิษฐานจิตรกรรมหรือประติมากรรมอีกด้านหนึ่งเปิดโล่งเพื่อให้คนเข้าไปเดินภายใต้หลังคาระเบียงได้ มีข้อกำหนดไว้ว่าปราการด้านในสามชั้นนั้นด้านที่ตันจะหันออกภายนอกด้านที่โปร่งสำหรับเดินชมภายใต้หลังคาจะหันเข้าหามณฑปพระพุทธบาท ส่วนปราการชั้นกลางที่กั้นเขตภายนอกกับภายในนั้นสร้างเป็นพิเศษ คือด้านตันอยู่ตรงกลางมีระเบียงโปร่งสำหรับเดินรอบได้ทั้งสองด้านล้วนมุงหลังคาปราการชั้นกลางนี่แหละสำหรับแว่นแคว้นทั้งหลายจะมาก่อสร้างสิ่งต่างๆภายในหลังคาเพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อแสดงฝีมือช่างประจำแคว้นนั้นๆและแคว้นใดจะสร้างสิ่งเป็นพุทธบูชาเป็นพิเศษภายนอกหลังคาภายนอกปราการก็อาจทำได้ แต่ทั้งนี้ภายหลังที่ช่างได้ประชุมปรึกษากันแล้วให้สิ่งก่อสร้างนั้นไม่กีดขวางกันและกันอันทำให้ไม่น่าดู ส่วนปราการชั้นนอกจะหันด้านที่โปร่งออกข้างนอกหันด้านทึบเข้าข้างในทั้งสามชั้น และการทำทางลัดตัดตรงทะลุปราการทั้งเจ็ดชั้นเข้าสู่บริเวณมณฑปได้พิจารณาจัดทำให้งดงามเป็นพิเศษ รวมทั้งการพิจารณาปลูกไม้ดอกไม้ใบขนานกับทางให้งดงามด้วย นอกปราการออกไปมีการปลูกไม้ยืนต้นเป็นแถวเป็นแนวมีถนนหนทางอันได้จัดทำเตรียมไว้ติดต่อกับเขตต่างๆได้อย่างดียิ่ง และมีเขตที่คล้ายป่าในที่แห่งหนึ่งที่กำหนดไว้สำหรับผู้ใคร่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมจะพักอาศัยความสงบตามที่พระมหาเถระแนะนำ ในผนังแห่งปราการชั้นในกะไว้ว่าจะมีอักขระจารึกหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นหัวข้อต่างๆโดยไม่มีจิตรกรรมอย่างอื่นผสมแต่ให้มีความงดงามอยู่ที่ตัวอักขระและกรอบล้อมสี่เหลี่ยม ส่วนผนังชั้นในอีกสองชั้นนั้นให้เป็นที่ประดิษฐานประติมากรรมต่างๆชั้นหนึ่ง เป็นที่ปรากฏแห่งจิตรกรรมอีกชั้นหนึ่งจิตรกรรมนั้นให้ทำเป็นภาพระบายสีงดงามแต่ละภาพให้เป็นปริศนาธรรมชวนขบคิดพิจารณาเช่นภาพราชสีห์กินเนื้อเนื้อกินหญ้าหญ้างามตรงที่ราชสีห์นอนตายจะเนื้อหนังหายไปสิ้นกลายเป็นโอชะอยู่ในดิน ภาพคนกำลังส่องกระจกแต่กลับเห็นเป็นรูปอื่นที่ไม่ใช่หน้าของตนในกระจกนั้นภาพไฟป่าลุกไหม้ลามอยู่ทั่วไป แต่มีชายผู้หนึ่งทำทีเป็นเอาขันน้ำไปตักไฟนั้นอาบด้วยความรู้สึกเย็นสบายดี ภาพแสงแดดจ้าแจ่มกระจ่างแต่ชายคนหนึ่งต้องจุดใต้ส่องทางเดิน ภาพวานอนทำรังแล้วกลับไม่อยู่ในรังไปนั่งหนาวสั่นอยู่บนหลังคารังเมื่อฝนตก ภาพคนจุดไฟลนใต้คางตนเองแล้วร้องแสดงความเจ็บปวดภาพคนได้จับเงาของตัวเอง ภาพสิ่งจริงเล็กแต่เงาใหญ่กว่าหลายสิบเท่าภาพคนเอามือบังภูเขาใหญ่ทั้งลูกและมองไม่เห็นภูเขานั้น ภาพวานอนมีทั้งมือและเท้าติดตังคือยางไม้ที่เขาทำดักไว้ และภาพคนกราบไหว้รอยพระพุทธบาทเป็นต้น ส่วนปราการชั้นนอกสามชั้นนั้นชั้นนอกทีเดียวให้มีภาพจิตรกรรมในชาดกห้าร้อยห้าสิบเรื่อง มีอักขระจารึกข้อความสั้นๆอธิบายความหมายและคติธรรมถัดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งคงเป็นเรื่องชาดกตามเดิม แต่ชาดกทั้งสิบที่สำคัญนี้อยู่ในชั้นนี้ด้วยส่วนชั้นที่สามถัดไปจากนั้นทำเป็นรูปคฤหัสถ์บำเพ็ญทานรักษาศีลทำเป็นรูปภิกษุสามเณรประพฤติพรหมจรรย์ทำสมาธิโดยวิธีต่างๆทั้งสี่สิบวิธี รวมทั้งภาพการเจริญวิปัสสนาให้มีปัญญาเห็นแจ้งในสภาพธรรมดาของสิ่งทั้งหลายสลับกับอักขระจารึกคติเตือนใจตามหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา นอกจากกำแพงเจ็ดชั้นนั้นแล้วยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นอีกเช่นที่ประทับของพระราชาและอมาตย์ราชบริพารที่พักของมหาชนผู้เดินทางมาจากทิศทั้งหลาย รวมทั้งบริเวณอาคารร้านค้าซึ่งจัดไว้เป็นระเบียบเป็นสัดส่วนไม่ปะปนกัน แต่ให้น่าดูน่าชมและมีความสะดวกดีเมื่อถึงเวลาที่คนทั้งหลายเดินทางมาพักรวมกันอยู่มากๆในสมัยนมัสการคณะช่างผู้คิดแบบไม่ลืมแม้การกะที่เหมาะสมเพื่อสร้างวัจกุฎีคือที่กระทำสรีระกิจถ่ายอุจจาระปัสสาวะของผู้มาพัก ว่าจะก่อสร้างไว้ตรงไหนอย่างไรจึงจะรักษาความสะอาดได้โดยง่ายมีการขุดบ่อสร้างสระโบกขรณีปลูกปทุมอุบลบุญทริก มีการประดับตกแต่งบริเวณขอบสระให้งดงามพร้อมทั้งมีอุทยานสำหรับปลูกไม้ดอกไม้ผลอันบรรจงจัดตกแต่งเพื่อให้ผู้เข้าไปพักผ่อนได้มีความเพลิดเพลิน ในขณะที่ก่อสร้างยังไม่เสร็จนั้นก็ถึงฤดูนมัสการอีกโดยในนี้ฤดูนมัสการได้ผ่านไปถึงสามครั้งการก่อสร้างส่วนที่สำคัญจึงเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่งานละเอียดเกี่ยวกับจิตรกรรมและประติมากรรม เมื่อฤดูนมัสการผ่านมาเนื่องจากการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จก็ต้องมีการกั้นเขตไม่กลุ่มชนเข้าไปพลุกพล่านในบริเวณก่อสร้าง ในการนี้ต้องย้ายที่พักที่ชุมนุมให้อยู่ไกลออกไปชั่วคราว เขตใดมีการก่อสร้างก็มีการกั้นเชือกไว้อย่างแข็งแรงแน่นหนา มีทางกว้างเปิดให้คนเดินเข้าออกจากปราการด้านนอกตัดตรงไปถึงตัวมณฑปได้โดยตรง อันหนึ่งเป็นที่ตกลงกันว่าจะไม่ใช้ของมีค่าเช่นเงินทองบรรจุหรือประดับประดาตกแต่ง เพราะจะเท่ากับเป็นการยั่วให้พาลชนคิดทำลายเพราะอยากได้ของมีค่าเหล่านั้น เจตนาที่ดีมากเกินไปก็จะกลายเป็นเจตนาทำลายโดยไม่รู้ตัว ความเป็นของมีค่าที่มุ่งหมายในการนี้จึงเพ่งเล็งไปที่จิตรกรรมประติมากรรมและข้อความคติธรรมต่างๆอันได้จดจารึกไว้ด้วยหวังว่าอนุชนคนภายหลังได้พบปะและศึกษาแล้วก็สามารถทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนาได้อย่างชัดเจนและพิสดารจากปราการทั้งเจ็ดชั้นเหล่านี้ อันหนึ่งเนื่องด้วยปราการชั้นนอกทั้งสองชั้นมีภาพจิตรกรรมเรื่องชาดกปรากฏอยู่ จึงมีภาพกำกับและคำอธิบายสอนใจให้รู้จักถือเอาสาระจากเรื่องชาดก ซึ่งเป็นนิทานแฝงคติธรรมหลายภาพด้วยกัน ภาพเหล่านี้ได้เลือกให้อยู่ทั้งต้นทางและปลายทาง เพื่อให้เห็นง่ายก่อนการดูภาพอื่นๆเป็นภาพบุคคลรู้จักแก่นไม้ถักหาแก่นไม้ กับภาพของคนที่หลงถือเอาใบอ่อนและเปลือกไม้ว่าเป็นแก่นบ้างเป็นภาพของคนที่หลงกินเปลือกผลไม้ คู่กับคนที่รู้จักปอกเปลือกกินแต่เนื้อในอันโอชะบ้าง ภาพของคนที่นำทรายมาคั้นหาน้ำมันคู่กับคนที่หาน้ำมันได้จากเมล็ดงาบ้าง ภาพของคนที่รีดนมโคจากเขาโคคู่กับคนที่รีดนมโคอย่างถูกต้องบ้าง แต่ละภาพมีคำสอนกำกับให้รู้จักถอดใจความให้รู้จักถือเอาสาระแห่งพระพุทธศาสนา อีกสิ่งหนึ่งที่ช่างไม่ลืมติดกำกับไว้ตั้งแต่องค์มณฑปประดิษฐานพระพุทธบาทออกมาจนถึงชัยปราการทุกชั้นก็คือกิงกินิกะชาละคือข่ายกระดึงเมื่อลมอ่อนพัดมาก็มีเสียงกระดึงดังชวนให้วังเวงและพอใจในความวิเวก นอกจากนั้นเพื่อให้มหาชนได้เข้าใจในบริเวณพระพุทธบาททั่วถึงจึงมีการสร้างบริเวณพระพุทธบาทจำลองตั้งไว้ทั้งสี่ทิศ ที่เป็นทางเข้าเพื่อผู้จะเข้าไปได้รู้ว่ามีสิ่งก่อสร้างไว้อย่างไรบ้าง แต่ในแผนผังจำลองนี้ได้จารึกข้อความประจำทิศทั้งสี่ที่ให้รู้ความหมายที่แท้จริงและถือเอาสาระได้จากพระพุทธบาทไว้ด้วย เช่นเดียวกับที่จำลองส่งไปในแว่นแคว้นต่างๆ จึงมีผู้กล่าวว่าบริเวณพระพุทธบาทที่ก่อสร้างครั้งนี้ถ้าจะดูเผินๆให้ทั่วก็ควรใช้เวลาสักครึ่งวัน แต่ถ้าจะดูให้เข้าใจความหมายทั้งหมดอย่างได้ความรู้ก็ควรใช้เวลาสักครึ่งปีกิตติศัพท์อันนี้เลื่องลือต่อๆกันไปทำให้มหาชนกระยิมยินดีว่า ในชีวิตจะต้องไปนมัสการพระพุทธบาทและชมบริเวณที่มีคุณค่าทั้งคติสอนใจให้จงได้ และเมื่อมานมัสการกลับไปแล้วต่างก็สอบถามไล่เลียงกันและกันเป็นที่สนุกสนานว่าใครจำอะไรได้บ้าง เด็กๆพอใจจะชมภาพชาดกและรบเร้าผู้ใหญ่ให้พาไปชมให้จงได้ทั้งๆที่ยังไม่สำเร็จเรียบร้อยดี เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าถ้าการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อไรก็จะมีการฉลองอย่างใหญ่ซึ่งมหาชนแม้ในแคว้นอื่นๆก็จะพากันมาร่วมงานด้วยศรัทธาภาษาทะ แต่งานตกแต่งอันเนื่องด้วยจิตรกรรมและประติมากรรมก็ยังดำเนินอยู่ต่อไปกล่าวถึงเสนาบดีตั้งแต่ไปชมบริเวณเสนาสนะป่าและฟังคำสอนภาคปฏิบัติของท่านพระธรรมรักขิตเถระแล้วก็นัดหมายกับอัฏฐนิรัตน์ว่าจะหาโอกาสไปฟังอีก เพราะรู้สึกว่าทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายความเดือดร้อนกระวนกระวายได้เป็นอย่างดี วันหนึ่งในเวลาเย็นเมื่อแล้วเสร็จจากการงานแล้วเสนาบดีพร้อมด้วยอัฏฐนิรัตน์กับทั้งผู้ติดตามอื่นๆก็ไปณเสนาสนะป่า นมัสการท่านพระธรรมรักขิตเถระแสดงความจำนงขอฟังการอบรมภาคปฏิบัติของท่านอีก ซึ่งพระเถระก็ตอบรับด้วยอาการอันดี เมื่อถึงเวลาค่ำเมื่อภิกษุทั้งหลายมาประชุมกันแล้ว พระเถระก็นำเสนาบดีและคณะไปสู่ที่ประชุมให้นั่งณที่อันสมควรส่วนหนึ่งแล้วจึงกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า หลักธรรมภาคศึกษาและภาคปฏิบัติทางพระพุทธศาสนานั้นคงมีสามขั้นด้วยกันคือศีลอันเป็นการอบรมกายวาจาให้เรียบร้อย สมาธิอันเป็นการทำจิตให้สงบระงับและปัญญาหรือวิปัสสนาอันเป็นการอบรมความเห็นในทางถูก ให้เกิดดวงประทีปภายในเพื่อส่องความจริงแห่งชีวิต ถ้าจะเปรียบด้วยการสร้างที่อยู่อาศัยขึ้นในจิตใจแล้วศีลก็เทียบด้วยการทำพื้นให้เรียบรวมทั้งการลงรากด้วย สมาธิอุปมาด้วยการสร้างที่อยู่ขึ้นในจิตใจเพื่อเป็นที่อาศัยป้องกันแดดฝนและสัตว์เสือกคลานคือความชั่วช้าเสียหายต่างๆอันจะมาย่ำยีจิตเพราะฉะนั้นบางครั้งอารมณ์ของสมาธิจึงเรียกว่าวิหารธรรมคือธรรมอันเป็นที่อยู่ของจิต ส่วนปัญญานั้นเสมือนหนึ่งดวงประทีปภายในที่ส่องสว่าง ทำให้ผู้อาศัยอยู่ในวิหารธรรมนั้นได้ชื่อว่ามีแสงสว่างพอที่จะประกอบการงานต่างๆได้ด้วยดี เพราะแม้จะมีที่อยู่อาศัยถ้ามีแต่ความมืดก็ต้องลำบากในการที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้สะดวก บัดนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงทำความรู้จักกับประทีปภายในคือเรื่องของปัญญาหรือวิปัสสนาว่าเป็นประทีปได้อย่างไร เบื้องต้นขอให้พิจารณาว่าท่านทั้งหลายได้ตั้งอยู่ในศีลเป็นอันดีแล้วได้อบรมสมาธิจนมีจิตตั้งมั่นได้ตามปรารถนาแล้ว จึงชื่อว่าได้ขึ้นบันไดที่จะก้าวสู่ปัญญาต่อไป คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติขั้นนี้มีไว้เฉพาะภิกษุสามเณรผู้อบรมธรรมปฏิปทาขั้นสูงเท่านั้น แต่เมื่อถอดความหมายดูแล้วจะเห็นว่าการอบรมปัญญาหรือวิปัสสนาคือการสร้างดวงประทีปขึ้นในดวงจิต เพื่อป้องกันความโง่ความหลงในเรื่องของชีวิตดังนี้ จึงเห็นได้ชัดว่าความเป็นผู้ฉลาดหรือไม่โง่นั้นเป็นของดีและจำเป็น ไม่ว่าสำหรับบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เพราะทุกคนไม่ควรโง่ด้วยกันทั้งสิ้น อันหนึ่งจะกล่าวถึงเรื่องของปัญญาหรือวิปัสสนาในภาคปริยัติหรือภาคการศึกษาก่อน ญาณอันแจ่มแจ้งอันประกอบด้วยกุศลจิตชื่อว่าปัญญามีลักษณะในการแทงทะลุคือเข้าใจถี่ถ้วนซึ่งสภาพธรรม ทำหน้าที่ทำลายความมืดคือโมหะอันปิดบังสภาพธรรมเสียปรากฏตัวเป็นความไม่หลง การเข้าใจอย่างถี่ถ้วนสภาพธรรมนั้นคือเข้าใจขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์และสัจจะโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ดังนี้เรียกว่าปัญญาหรือวิปัสสนาตามหลักการศึกษาที่เรียกว่าปริยัติ ส่วนปัญญาในภาคปฏิบัตินั้นได้แก่การอบรมปัญญาให้เกิดตามแนวการศึกษา เป็นเหตุปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นคลายความกังวลใจละความหลงไหลมัวเมาเสียได้ ขอท่านทั้งหลายจงส่งใจไปตามข้อความที่จะกล่าวเป็นภาคปฏิบัติต่อไปนี้จงดีเริ่มต้นขอให้พิจารณาเข้าใจว่า ร่างกายและจิตใจของคนอื่นและของตัวเราแม้จะต่างกันด้วยความยึดถือว่าเขาว่าเรา แต่ก็มีความเป็นอันเดียวกันอยู่อย่างหนึ่งคือร่างกายตั้งขึ้นจากส่วนผสมที่เรียกง่ายๆว่าธาตุสี่ ไม่ว่าร่างกายของใครก็มีลักษณะผสมขึ้นจากธาตุสี่เช่นเดียวกันส่วนจิตใจหรือธาตุรู้แม้จะต่างกันด้วยความเป็นจิตของเขาของเราประกอบด้วยกุศลอกุศลมากน้อยกว่ากัน แต่ก็เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือความคิดอ่านต่างๆที่เป็นอาการของจิตนั้นมีสามลักษณะประการคือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเข้าใจดังนี้แล้วก็ยุบรวมร่างกายจิตใจหรือยุบรวมมนุษย์และสัตว์ลงเป็นสภาพธรรมอันเดียวกันอันกล่าวโดยการแยกประเภทว่าขันธ์ซึ่งแปลว่ากองหรือส่วนบ้าง เรียกว่าธาตุสภาพที่ทรงตัวเองอยู่ได้บ้างเรียกว่าอายตนะเครื่องติดต่อบ้างเรียกอย่างอื่นอีกบ้าง เมื่อยุบรวมกันเข้าได้ก็เป็นการยุบเขาและยุบเราให้รวมเป็นอันเดียวกันได้ในเบื้องแรก บัดนี้ขอท่านทั้งหลายจงสำรวมจิตใจดูว่าท่านยุบความรู้สึกแบ่งเขาแบ่งเรา และคลายเรื่องทุกข์ยากทั้งปวงที่ฝังใจไว้นานเช่นความโกรธความเกลียดว่าเขาผู้นั้นผู้นี้มาทำให้เราไม่พอใจให้ผูกโกรธไว้มีหรือไม่ ถ้ายังมีความขุ่นข้องหมองใจใดๆอยู่ก็จงสลัดออกเสียเพราะบัดนี้เรื่องเขาเรื่องเราได้หมดไปแล้วเหลือแต่สภาพธรรมอันประกอบด้วยธาตุ ด้วยอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนเหมือนกันครั้นแล้วจงพิจารณาต่อไปอีกว่า ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตจะมีอาการอย่างเดียวกันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือมีลักษณะสามัญอยู่สามประการคือไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้และไม่ใช่ตัวตน แล้วลองตรวจดูจิตใจของท่านอีกว่าเคยมีความวิตกกังวลใจจะให้สิ่งนั้นเจริญสิ่งนี้เสื่อมสิ่งนั้นสิ่งนี้เกี่ยวกับท่านและที่ท่านรักใคร่พอใจท่านเคยกลัวว่าจะไม่เจริญอยู่ตลอดไป เกรงว่าจะมีอันเสื่อมโทรมพินาศทำลายไปมีบ้างหรือไม่ ถ้าในจิตใจของท่านยังมีความรู้สึกวิตกกังวลเช่นนั้นก็เท่ากับว่าท่านมองดูกระแสน้ำในมหาสมุทรที่เป็นคลื่นใหญ่น้อยซัดสาดเข้าหาฝั่ง แล้วดีใจไปกับลูกคลื่นที่กำลังสูงขึ้นเสียใจไปกับลูกคลื่นที่กำลังลดต่ำลงฉะนั้น ต่างว่าท่านคิดแย้งว่าเรื่องน้ำเรื่องคลื่นเป็นอย่างหนึ่งส่วนเรื่องของมนุษย์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ขอให้คิดเถิดว่าถ้าคิดถึงอาการที่ไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน อันเรียกว่าสามัญลักษณะหรือลักษณะสามัญ และถ้าคิดถึงอาการที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันเรียกว่าสังขตลักษณะคือลักษณะที่ปัจจัยปรุงแต่งแล้ว ชีวิตทั้งชีวิตโลกทั้งโลกก็ไม่ต่างอะไรกับกระแสน้ำหรือพยับแดด การพิจารณาทำนองนี้จะทำให้ความหนักใจความวิตกกังวลใจความยึดถือต่างๆที่ท่านทั้งหลายรู้สึกว่าทำให้ท่านวุ่นวายอยู่ตลอดเวลานั้นลดน้อยถอยลง จนในที่สุดจะมีแต่ความสว่างรู้เท่าทันความจริงของชีวิตจะเห็นความดีใจเสียใจที่แล้วมาเป็นเพียงความรู้สึกของเด็กๆที่ดีใจเพราะได้ตุ๊กตา และร้องไห้เพราะตุ๊กตาชำรุดแตกหักหรือมีเด็กด้วยกันมาแย่งไป ขอท่านทั้งหลายจงฟังจิตใจที่ยังไม่มีปัญญาหรือวิปัสสนายังไม่เห็นแจ้งเห็นจริงในลักษณะสามัญของสิ่งทั้งหลายนั้นแม้จะเป็นจิตใจของคนสูงอายุแม้จะเป็นจิตใจของบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ก็คงเป็นจิตใจที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกันคือดีใจบ้างเสียใจบ้างไม่สามารถผ่อนคลายทิฏฐิมานะลงไปได้ ไม่ผิดอะไรกับจิตใจของเด็กๆที่วุ่นวายอยู่กับเรื่องตุ๊กตาฉะนั้น บัดนี้จะขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาตามต่อไปอีกขอให้ท่านทั้งหลายสมมุติว่ากำลังมองดูแอ่งน้ำโสโครกซึ่งมีตัวไรน้ำลูกน้ำยุบยิบเต็มไปนั้น ว่าท่านรู้สึกดีใจเสียใจกับความสับสนวุ่นวายของไรน้ำลูกน้ำเหล่านั้นหรือไม่ ท่านมีความห่วงใยความกังวลใจบ้างหรือไม่ ท่านคงตอบว่าไม่มีเพราะไม่มีปัญหาเรื่องความยึดถือว่าตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วลองสมมุติให้ท่านลอยสูงขึ้นไปในอากาศมองดูหมู่มนุษย์เดินไปมาขวักไขว่สับสนไม่ผิดอะไรกับไรน้ำนั้น ท่านก็จะเข้าใจได้เองถึงความวุ่นวายสับสนในโลกนี้ว่าเป็นเรื่องไม่น่ายึดถือและไม่น่าให้ความกังวลใจใดๆมาเบียดเบียนจิตใจของท่าน ต่อจากนี้ไปจงพิจารณาตามคำสอนของพระบรมศาสดาที่ว่าโลกเป็นของว่างเปล่า คือว่างเปล่าจากความเป็นเราความเป็นตัวตนของเราไม่มีสาระอะไรมากไปกว่ากระแสน้ำที่ไหลไปมาแล้วจิตใจของท่านก็ว่างว่างจากความยึดถือจะปล่อยวางได้ความหลงไหลมัวเมาต่างๆจะลดน้อยลง